เจ้ามา built-in ให้อีกประมาณสองอาทิตย์ สิสิบิวให้ก้อนห้องแรกห้องใหญ่ จังสิได้มาอยู่ ลูกก็จะเปิดเทอมแล้ว ถ้าไปเช่าบ้านอยู่เนี่ยโอ้ยเดือนหนึ่งเป็นแสน เช่า อ่า เป็นโรงแรมเป็นบ้านอยู่แสนกว่าบาท
Yeah, the side door is broken.
อ๋อก็เลยขอเพิ่นก็เลยขอคุณนิดว่าคุณนิดทำให้ก่อนได้ไหมสัก สักหนึ่งห้องก่อน เอาห้องข้างบนก่อนได้ไหมคุณนิดบอกโอเคจะรีบเร่งเร่งเร่งให้นะคะ
The side door.
อ๋อโอเคจะรีบเร่งเร่งให้นะคะ เอาห้องใหญ่ก่อนค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ วันนี้เราเสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนแล้ว บ้านหลังนี้ขอใครมาอยู่ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆหรือปะปะ I said this house I we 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 move in we lucky good luck lucky good luck
Yeah.
อืม What we come today? Come looking for
We come looking for the, say okay for the, for the building, the designer.
building. อืมอืม
Yeah.
Yes.
Then we add little bit.
เออ
But wife don't wanna add, but I wanna add.
เออ Then I we sleep on the floor.
Yeah.
เออ เขาไม่ให้ ฉันนอนด้วย
So now I need to go buy furniture.
อืม อ่ะ
Sun coming. Uh,
อืม
side door.
โอเค โอ้โหโหโหไป เอากุญแจบ้านก่อน <laughs>
ดีนะคะฝนไม่ตก
Go in. แม่บ้านทำความสะอาด โอ้ยสวยแท้ เอาสวยๆนะพี่นิด ถ้าบ้านแม่หนูนาสวยนี่ โอ้ย ลูกค้าจะต้อง มาติดต่อพี่นิดแน่ๆเลยทางบันได จะเอาเป็นรูปพระมหากษัตริย์ สวยๆขึ้นไปแล้วก็มีรูปพญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ที่ข้อยนับถือ มาดูกันเด้อค่ะ ผู้ใด ก็ได้ว่าถ้าเพิ่นบิวข้างในอินงามปานใดก็ติดต่อพี่นิดไปได้เด้อ เดี๋ยวให้ยายณีเฮ็ดเบิ่งก่อน มื้อนี้ก็พากันมาเบิ่งบ้าน built-in ขอพี่นิดทำก่อนห้องใหญ่ได้ไหม เพราะว่าน้องหนูนาจะเปิดเทอมวันที่หนึ่ง เราก็ไม่อยากไปเช่าบ้านอยู่หรือไปเช่าที่เขาอยู่มันแพงเดือนหนึ่งก็แสนกว่าบาท แกก็โอเคจะทำให้เสร็จห้องใหญ่นะ มาเบิ่งกันเด้อค่ะ ถ้างามก็ติดต่อคุณนิดได้เด้อนั่น คนนี้ เป็นโครงการ เอ พี Home The บางนาซิตี้ เบิ่งห้องนอน อันนี้จะเป็นห้อง master ทำเป็นห้องนอน แล้วก็ห้องเสื้อผ้า มี island นิดหน่อย ห้องน้ำเขาใหญ่บ่ห้องน้ำใหญ่อยู่ค่ะ นี่ใหญ่ประมาณนี้ห้องน้ำ มี ประมาณนี้แหละ อืม บอกให้แกทำห้องนี้ให้เสร็จก่อนจะได้มีที่อยู่ เดี๋ยวส่วนข้างล่างก็ค่อยๆทำไปก็ได้
Today we in the house we have bought. Noona and me and Jenny, we moved to Bangkok. So we now with the designer here to help us build in some things.
อืม
Yeah. We put a wall here and a door and a walk-in closet here. That is my bedroom here. And Jenny, she sleep on the floor here. Andreas bed here. Then I will have T V here.
อืม
Then Jenny non
<laughs> ยายนีนอนพื้น
sleep wall.
โอ้ย
อันนี้มองมุมนี้สวยมาก
Mm.
อืมค่ะพี่นิด
Mm.
อืม
So.
โอ้ย
สวยมากเลยค่ะมองมุมนี้
สวยมากเลยรูปพญานาคปู่พญานาคอืม
ใช่
เอา
I think I think enough with that lamp.
เอาหัวกลางๆไม่ได้เหรอพี่พี่พี่นิดหรือว่าเอาหัวข้างๆจะเป็นไง
เอาอันอันนี้แล้วแต่ลูกค้า
โอ้
ซื้อมาติดได้เลย
หนูจะเอากะว่าจะเอาสีเขียวเพราะว่าฝันเห็นตัวสีเขียวหัวขาวตัวเขียว
ค่ะซื้อมาแล้วก็มาแปะเลยใช่
ซื้อมาใส่ค่ะโอเคค่ะตรงนี้ก็จะเป็นรูปหลวงปู่แหวนรูปในหลวงหลวงปู่แหวนแล้วก็องค์ปู่พญานาค
ค่ะ ใช่ค่ะสวยมากเลยนะมุมนี้
อืมสวยมากเลยเนี่ยมุมนั้นนะหลอดไฟสูงลงมาเนาะ
ใช่ค่ะก็ใส่โคมไฟสักหน่อย
ค่ะ
Barbecue.
พร้อมตี
ใช่ตัวจริงผอม
เออ
แต่ว่าเบิ่ง
แล้วแล้วในกล้องมันเป็นยังไง
ในกล้องมันสิมันสิอ้วนหุ่นเหมือนหน้าเต็มมัน
เอานี่หนาบ่เต็ม
ไม่ไม่อันนี้มันสวยอ่ะมาดูตัวจริงอ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ว่าจะปลูกมะละกอสักหนึ่งต้น
เออต้องปลูกเป็นแถวอะไรนะ
เออต้องปลูกเป็นแถวสองสามแถว
อืม อันไหนจะมาเข้าหนู
วันไหนก็กะว่าอีกเอ่อเขามาบิ้วให้ขอเขาห้องห้องแรกก่อน
อ๋อ
เพราะว่าลูกสาวจะเปิดเทอมแล้ว
อืมไม่ได้กลับไปประเทศนอกหรอบอก
ไม่ไม่กลับแล้วจ้ะกลับอาจจะปีหน้าเนี่ยไปเที่ยว
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณนะคะที่ทำความสะอาดบ้านให้ขอบคุณค่ะ
นี่คือ จ้าจ้ะ ไปไหนต่อ
โอเคไหมบ้านหลังนี้มาอยู่แล้วรวยบ้านหลังนี้มาอยู่แล้วมีความสุขบ้านหลังนี้มาอยู่แล้วมีแต่เงินหลั่งไหลเข้ามาเทมาเด้อเจ้าที่เจ้าทางค่ะวันแรกที่มาดูบ้านขนคิงลุกกรีดกรีดกรีดขนลุกยาวยาวยาว We go take the key.
Should have closed the door.
เออ Inside ด้วยปะปะ Go in.
Oh no.
ไปเลยเข้าไป มาเอากุญแจค่ะ ที่ไหนคะ อืม
ครับ
ไม่อยากเข้าไปเลยไม่ได้
Kom.
อืม